นี่คือลิปลอกได้ นี่คือนวัตกรรมเครื่องสำอางลิปลอกได้ ทาแล้วติดทนนาน ไม่เลอะแมสแมสแมส
อ่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่นั้นคือลิปสติก
เฮ้ย
เป็นผลิตภัณฑ์ของคนมีความคิด
โอ้โห
ลิปสติกนั้นมีมากมายหลายชนิดทั้งเนื้อ
อะไรอะ
matte เนื้อ gloss เนื้อ gloss metallic อีกทั้งนวัตกรรมต่างๆอีกมากมาย ทั้งครีมโลชั่นแป้งพับพอกหน้าลบสิวทั้งน้ำตบบำรุงผิวหน้าให้เปล่งประกายแฟนผมบอกว่าใช้แล้วแล้วน่าจะเฉิดฉาย
หาย เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันเกี่ยวอะไรกับหลักสูตรอะ
ฟังสิ Creative Innovation Cosmetic Science เป็นหลักสูตรเครื่องสำอางที่กำลังโลดแล่น
อื้อฮือ
รับรองมาเรียนจะได้ความรู้แบบแน่นๆ และทดลองทำจริง ไม่ต้องเรียนจนหลังแอ่น
เออแล้วหลักสูตรนี้มันดียังไงอะ
มันดีแล้วกันนะ
เออยังไงอะ
เอ้ย เอาน่า
ยังไงอะ
มามา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็หนึ่งเราทำวิจัยขึ้นห้างไม่ใช่ขึ้นหิ้ง เน้นการเรียนแบบใหม่ด้วย Critical Thinking สอนเรื่องธุรกิจจากผู้มีประสบการณ์จริง
สุดยอด
เรียนเพื่อนำไปใช้ไม่ใช่เอาไปสอบทิ้งดิ่ง สอนในการศึกษาด้านนวัตกรรม
เยี่ยม
ได้คิดได้ตรองได้ลองลงมือทำ
จัดไป
สอนให้ผลิตไม่ใช่เพียงแค่จดจำเราเน้นสร้างจริงไม่ได้ทำแบบขำๆสาม
อืม
เราส่งนักศึกษาให้ไปดูงานได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ได้ลองทำจริงจากบริษัทเครื่องสำอางรับรองเรียนแล้วมีงานให้ทำการอ่ะ หลักสูตรนี้มีทั้งโทและเอก เรียนได้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเก่งเลข รับรองเรียนแล้วสร้างแบรนด์ได้สุดวิเศษ รับรองเรียนแล้วมีแบรนด์อยู่ต่างประเทศ หลักสูตรปโทเสริมด้านการจัดการ หลักสูตรปเอกเสริมด้านบริหาร จบปโทไปเป็น จบปเอกก็ไปเป็น ซี ไอ ซี เอส ซี ไอ ซี เอส ซี ไอ ซี เอส และ ซี ไอ ซี เอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มสนใจละ ว่าแต่ที่ว่ามาเนี่ยมันเรียนที่ไหนนะ
เนี่ยก็สมัครมาเลยที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางเขาเปิดให้รับสมัครแล้วนะเปิดทั้งโททั้งเอกเลยนะใครสนใจปริญญาโทเนี่ยด้านซ้ายส่วนปริญญาเอกเนี่ยด้านขวาสมัครกันมาเยอะๆนะจะได้มีเพื่อนเรียนและมาสนุกกัน
เป็นไงบ้างครับพี่ แบบนี้โอเคไหมครับ
อืมพี่ว่าตอนจบมันยังไม่ปังอะครับพี่ขอแบบจบแบบใหญ่ๆเบิ่มๆแบบจึ้งๆได้ปะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวลองดูครับ
ซี ไอ ซี เอส เครื่องสำอางเชิงสร้างสรรค์ ซี ไอ ซี เอส อยากให้ลองมาเรียนกัน ซี ไอ ซี เอส เราเชื่อมโยงนวัตกรรม และ ซี ไอ ซี เอส จุดเริ่มต้นของแบรนด์ที่โด่งดัง
แล้วแบบนี้โอเคขึ้นไหมครับพี่
พี่ว่ามันดังได้มากกว่านี้อีกอะช่วยแบบทำให้มันดังขึ้นกว่านี้ได้ไหมครับ
และ ซี ไอซี
และ ซี ไอ ซี เอส
เอส จุดเริ่มต้นของแบรนด์ที่โด่งดัง ดัง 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 และมาเรียนด้วยกันนะครับ